สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดร.แต๋วก็จะมาทบทวนความฝันของอาจารย์นิวตันให้ฟังว่าเออที่อาจารย์นิวตันฝันไว้แล้วก็เราพยากรณ์กันไว้เนี่ยมีโอกาสที่จะถูกบ้างไหมเราก็มาตรวจกับกองสลากว่าเออหลังจากที่ กองสลากออกรางวัลเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วเราตีความฝันไว้แล้วเนี่ยมันจะมันจะใช่ตามที่เราคิดไว้ไหมอ่าอย่างนี้พอในฝันของอาจารย์นิวตันก็คือเห็นดร.แต๋วว่าเอาข้าวมาวางไว้ตรงกลางคันนานะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็ เดินมีอาจารย์ดร.กันภัยเดินตามดร.แต๋วนะคะแล้วก็ไปขึ้นรถกันแล้วรถก็แบบขับรถเนี่ยเป็นเครื่องจักรก็แบบวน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 นะคะดร.แต๋วก็ตีความแบบนี้นะคะว่าก็คืออาจะเกี่ยวกับดินนะคะจะมีดินก็คือวันดินโลกนะคะแล้วก็มีวันข้าววันชาวนาแห่งชาตินะคะวันที่ห้ามิถุนายนอ่าวันที่ห้าก็คือเดือนวันที่ห้าก็คือเลขห้าแล้วมิถุนายนก็คือเลขหกนะคะแล้ว แล้วอันนี้เป็นนาเป็นการแบบธรรมชาติแล้วก็อันนี้เป็นเครื่องจักรนะคะตอนแรกเราก็เป็นพวกธรรมจักรก็ได้นะคะเพราะว่าจะใช้ทางพุทธศาสนาก็ได้นะคะแต่ตอนนี้เราแปลความทางพุทธศาสนาไปเรียบร้อยแล้วในคลิปอื่นๆแต่วันนี้เราจะมาลองง่ายๆเลยนะคะทบทวนว่าเออถ้าเป็นการทำนาเนี่ยก็จะนึกถึงเรื่องของพระราชพิธีกาญจนาภิเษกเลยนะคะดร.แต๋วจะคิดแบบนั้นทันทีเลยนะคะว่าเออการทำนานะอ่ะการจะทำนานะคะอ่ะการจะนาการจะพระราชพิธีกาญจนาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะคะอ่าอันนี้ดร.แต๋วก็จะคิดแบบนั้นนะคะเพราะว่าพระราชพิธีกาญจนาภิเษกเนี่ยจะเกี่ยวกับ การฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะแล้วห้าสิบปีเนี่ยเลขห้าสิบก็คือ ครึ่งหนึ่งของหนึ่งร้อยก็คือเป็นกลางแล้วใช่ไหมคะอ่ากลางก็คือห้าสิบนะคะแล้วทีนี้เราก็มาดูว่าตอนแรกเราก็เออ ดร.แต๋วเกิดวันที่ยี่สิบสอง ดร.กันภัยเกิดวันที่ยี่สิบสี่นะแล้วทีนี้ตรงกลางอ่ะตรงกลางอ่ะอ่าการเดินทางสายกลางก็คือหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสามห่วงสองเงื่อนไขน่ะมันก็น่าจะอยู่ตรงกลางตรงนี้ใช่ไหมอ่ามันก็ใช่มันก็ถูกต้องนะเพราะว่าดร.ดร.แต๋วเกิดวันที่ยี่สิบสอง ดร.กันภัยเกิดยี่สิบสี่แล้ว ยี่สิบสามเนี่ยก็อยู่ตรงกลางก็ถูกต้องแล้วไม่ผิดอ่ะไม่ผิดอ่าแล้วทีนี้พอดร.แต๋วเกิดวันที่ ยี่สิบสองธันวาคมสองห้าศูนย์เก้าก็อ่านว่าห้าสิบเก้านะคะห้าสิบเก้าอ่ามีมีเลขห้าสิบตรงนี้เหมือนกันนะคะแล้วก็ห้าสิบเก้าแล้วอ่าดร.กันภัยก็เกิดสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดก็อ่านว่าห้าสิบเจ็ดนะคะอ่าห้าสิบเจ็ดอ่าแล้วทีนี้ถ้าเอาสองคนมารวมกันเนี่ยมีทั้งมีทั้งห้าสิบเก้ามีทั้งห้าสิบเจ็ดอ่าเราก็มาดูซิว่าเออหวยออกไหมเลขตามที่เรามองไว้เนี่ยมันออกไหมอ๋อมันมีหวยออกนี่ว่ามันคือห้าเก้าเจ็ดแล้วแถมมีห้าเจ็ดด้วยอ่าทีนี้บางคนก็บอกว่าเออรัชกาลที่ห้าเนี่ยบางทีเราฝันหรือเราเห็นหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเหรียญห้าหรือรัชกาลที่ห้านะส่วนใหญ่คนก็จะคิดแต่เลขห้านะคะแต่ทีนี้เราให้มานึกถึงอย่าลืมนะว่ามันจะต้องมี เลขยี่สิบสามเลขยี่สิบแล้วก็เลขห้าสิบสามเลขเก้าสิบหกอันนี้จะเกี่ยวข้องกับรัชกาลที่ห้าทั้งหมดเลยนะคะแล้ว ที่หวยออกห้าเจ็ดเนี่ยก็เป็นเพราะว่าพระชนมายุของพระ บาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยพระชนมายุห้าสิบเจ็ดพรรษาห้าสิบเจ็ดพรรษานะคะก็คือตอนที่พระองค์ท่านสวรรคตนะคะแล้วทีนี้มันเลยมีเลขยี่สิบด้วยก็คือบางคนอาจจะไม่ค่อยได้จำว่าพระองค์อะประสูติวันไหนนะคะแต่รู้จังเลยนะว่าวันที่ยี่สิบสามคือวันสวรรคตก็คือวันปิยมหาราชนะคะอ่าเราก็จะต้องแบบ ทำให้ให้แบบสมบูรณ์ให้ครบถ้วนนะคะว่าเออเราควรจะต้องนึกถึงวันอะไรบ้างในฝันแต่ละฝันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการทบทวนทบทวนว่าเออเราเคยผิดพลาดตรงไหนบ้างหรือเปล่าเนาะหรือว่าเราอาจจะวางเลขไม่ถูกแหละแต่รู้ๆเลยนะว่าถ้า ถ้าฝันเกี่ยวกับรัชกาลที่ห้าถ้าฝันเกี่ยวกับรัชกาลที่เก้าเนี่ยเราจะต้องตีความยังไงอ่าทีนี้เราก็รู้แล้วแหละว่าถ้าเกิดการทำนาเนี่ยก็ต้องนึกถึงเรื่องของพระราชพิธีกาญจนาภิเษกเลยนะคะคือดร.แต๋วมีประสบการณ์เรื่องของการ เกี่ยวกับการตีความเรื่องของกาญจนาภิเษกมาแล้วก็คือตอนนั้นนะก็หวยจะออกศูนย์ห้านะคะคราวนี้ก็ออก ไม่พลาดนะคะก็คือมีทั้งศูนย์มีทั้งห้านะคะไม่พลาดเลยนะคะก็คือถ้าเมื่อไหร่ที่ทำนาหรือที่เกี่ยวกับกาญจนาภิเษกจะมีเลขนี้อ่าแล้วพอเราทบทวนวรรณกรรมจากความฝันหลายความฝันเนี่ยเขาก็จะบอกเรา เขาก็จะบอกเราเองนั่นแหละว่าเออมันควรจะต้องไปคิดถึงเรื่องอะไรอย่างเช่นน้องสาน้องสามีเพื่อนเป็นผีเนาะเพื่อนคนนั้นนะตายไปแล้วเขาก็มาชวนน้องสาไปหาสมบัติน้องสาก็ไปไปกับเขานั่นแหละแล้วก็ไปขุดไหไปเจอไหแตกกระจายแล้วก็ ไปเจอคนแก่คนแก่ก็ใส่เสื้อผ้าที่แบบขาดลุ่งลิ่งนะคะแบบเป็นคนแบบสื่อสื่อถึงความยากจนเศรษฐกิจคนแก่คนนั้นก็ยื่นใบไม้ให้น้องสาสองใบใบแรกเนี่ยจะเขียนสองเก้า สามห้าอ่ะสองเก้าสามห้าหรือห้าสามนี่แหละเนาะแล้วทีนี้ใบที่สองเนี่ยก็จะมีเลขศูนย์อ๋อเรารู้เลยว่าอ๋อ รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว ฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีนั่นเองไงเพราะว่าเขาจะบอกว่าพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าแต่เขาจะสลับเลขกันไว้ในใบไม้ทีนี้พอเรารู้แบบนั้นเราก็จะมาตีความฝันอื่นๆได้แบบมีความชัดเจนมากขึ้นคือเราจะต้องทบทวนวรรณกรรมว่าใครฝันอะไรบ้างใครฝันอะไรบ้างจะทำให้เราอ่ะมีความรู้มากขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็น แนวทางเท่านั้นนะคะสำหรับเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ โปรดติดตามคลิปต่อไปนะคะขอบคุณมากค่ะ